อนนี้เราอยู่ที่สถานีรถไฟหลวงพระบางนะคะ อันนี้ก็พร้อมสำหรับการเดินทางนะคะ นี่ด้านในของสถานีที่หลวงพระบางนะคะ ก็กว้างขวางโอ่โถงมากนะคะ ไปดูข้างในกันมีอะไรบ้าง มีทั้งห้องให้นมบุตร มีห้องที่จะเติมน้ำดื่ม น้ำเย็น น้ำร้อน มีหมดนะคะ และถัดไปก็คือห้องน้ำ เดี๋ยวเราจะไปดูข้างในกันว่าห้องน้ำเป็นยังไง ก็ดูสะอาดมากนะคะ กว้างขวาง ก็มีห้องน้ำเยอะมากนะคะ ข้างในก็มีทั้งแบบว่าเป็นนั่งยองๆ แล้วก็นั่งเป็นโถนะคะ ก็จะประมาณนี้ นี่รถไฟมาแล้ว เราไปกันดีกว่า เตรียมพร้อมนะคะ ดูตั๋วให้ดีว่าเราอยู่ขบวนไหน เพื่อที่เราจะได้ขึ้น แล้วก็มีหมายเลขที่นั่งกำกับไว้ด้วยนะคะ ก็คนเยอะมากๆ แล้ววิวระหว่างทางก็สวยมากนะคะ นี่ขึ้นรถไฟประมาณ 4 โมงเย็นนะคะ ก็บรรยากาศก็ดีมากๆนะคะ ตอนเย็น และแล้วเราก็มาถึงนครหลวงเวียงจันทน์ อันนี้เป็นแลนด์มาร์คของเวียงจันทน์นะคะ ก็คือประตูไซ ที่เราไม่ควรจะพลาดมาเที่ยวกันนะคะ วันนี้ขอบ๊ายบาย